สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Patty Daily Show ค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิมะม่วงเบาปลาดุกย่างค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบและขั้นตอนการทำจะเขียนแปะไว้ใต้คลิปค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะนำกะปิไปย่างกับไฟพร้อมด้วยปลาดุกค่ะ ย่างให้สุกนะคะกะปิย่างให้หอมด้วยค่ะ นำกะปิที่เราย่างไว้แล้วมาโขลกกับกระเทียมพอหยาบค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนมาโขลกให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็นำมะม่วงเบาที่เราล้างและเอายางออกแล้วนะคะนำมาสับๆหั่นๆให้ชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็นำมะม่วงมาโขลกกับส่วนผสมในครกค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาดุกชิ้นนะคะที่เราฉีกไว้เป็นชิ้นเล็กๆนำมาโขลกรวมกันค่ะ จากนั้นก็นำน้ำมะนาวมาปรุงรสชาติให้เปรี้ยวอีกทีค่ะ ใครชอบก็ใส่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่ามะม่วงเบานะคะ มีความเปรี้ยวอยู่แล้ว น้ำพริกนะคะ อยากให้น้ำขลุกขลิกเราก็เติมน้ำสักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกของเรา น้ำพริกมะม่วงเบาปลาดุกย่างค่ะ เพื่อนๆ นำน้ำพริกที่เราทำวันนี้นะคะ ไปจิ้มกับผักสดหรือผักลวกตามใจชอบนะคะ ก่อนจบคลิปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ